สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมช้างเมืองเซียนก็ มีพระบ้านๆให้ชมครับตามสัญญาผม นี่ครับกลับมาบ้านสงกรานต์ก็มีของดีให้ชมครับพี่น้อง แต่กล้องมาใกล้ๆหน่อยแต่ก็ นี่สมเด็จสุรินทร์ครับผม นี่ครับสมเด็จสุรินทร์นะครับหลวงปู่ดูลครับ วัดบุรพาราม ก็เป็นพระบ้านๆนะครับผม พระบ้านขนานแท้ครับ นี่ก็หลวงพ่อคูณครับผม รุ่นอะไรนะ รุ่นกูช่วยมึงครับผมรุ่นกูช่วยมึงหลวงพ่อคูณ ก็หลวงพ่อคูณเช่นกันครับปีสามหกครับผม นี่รุ่นรับเสด็จครับโอ้โหพิมพ์นี้หายากรุ่นรับเสด็จครับ รับเสด็จรุ่นนี้หายากมากครับมีโค้ดตรงนี้ด้วย ด้านหลังก็เป็นรับเสด็จตรงนี้ครับ นี่ก็หลวงพ่อเงินครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม นี่ครับ น่าจะเป็นรุ่นใหม่ครับไม่ใช่รุ่นปืนแตกครับ ประมาณปีหนึ่งห้าหนึ่งสี่ครับรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็เป็นพระผงหลวงพ่อคูณเช่นกันครับ นี่ครับเป็นพระผงเจ้าสัวหลวงพ่อคูณครับผมวัดบ้านไร่ครับ นี่หลวงปู่ทวดพิมพ์ตะรีดครับแท้ครับแท้ยังไงครับผมแด แท้ต้องมีรัศมีแตกด้านหลังตรงสือผมนี่ เพราะว่าการกดพิมพ์เขาตก แล้วก็จะแตกเส้นข้างๆผมเนี่ยรัศมี ด้านหลังของ ด้านหลังครับผมแตกเป็นอย่างนี้ครับของแท้ดูง่าย ไม่ต้องลงกล้องครับผมนี่แท้เลยครับหลวงปู่ทวด พิมพ์ตะรีดครับผม น่าจะปีสองสี่ครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อที่บ้านผมเป็นพระผงครับหลวงพ่อหัวครับผม จัดสร้าง เจ็ดพัน องค์เท่านั้นครับนี่ครับพระผง นี่ก็เป็นเหรียญครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านจัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญครับ หลวงพ่อหัวเช่นกันครับ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้น ก็หลวงพ่อคูณครับผม รุ่นสิบสร้างครับหลวงพ่อคูณ สิบสร้างถวายครับรุ่นนี้ อ่านดูช็อตเด็ดครับนี่ครับช็อตเด็ด พระผงรุ่นแรกครับหลวงปู่หงส์พระบัญโยครับผม นี่ครับ รุ่นแรกหลวงปู่หงส์พรหมโยครับเป็นพระผงครับผม นี่ครับของแท้ต้องเนื้อแห้งเลยครับผม ถ้าเนื้อไม่ใหม่ ไม่แท้ครับถ้าของแท้เนื้อจะแห้งครับนี้ ความเก่าต้องได้ครับผม ออกปี สี่หนึ่งครับสองห้าสี่หนึ่งครับรุ่นแรก นี่ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกเช่นกันครับ นี่ครับ หลวงปู่หงส์ครับรุ่นแรกเช่นกัน จะมีประมาณสองพิมพ์หรือสามพิมพ์ในรุ่นนี้ นี่เป็นเป็นพิมพ์พระแม่ธรณีครับผมนี่ครับด้านหลัง พิมพ์พระแม่ธรณี ออกปีสี่หนึ่งเช่นกันครับพร้อมกับเนื้อพระผงครับพร้อมกับพระผงครับปีสี่หนึ่ง มีเหรียญกับเนื้อผง นี่ก็นางพญาไม่ทราบที่ครับผม นี่ครับ เป็นพระนางพญาไม่ทราบที่ นี่ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด นี่ครับหลวงปู่โต๊ะครับพระวัดถ้ำสิงโตทองครับผม ออกที่วัดถ้ำสิงโตทองหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับของแท้ครับผมแท้เลยครับ นี่ครับช็อตเด็ดครับหลวงปู่โต๊ะ ออกวัดถ้ำสิงโตทองครับผมหลังยำดวงครับ นี่ก็เป็นพระอะไรครับเนี่ย เป็นพระพุทธทินราชที่ไหนเป็นพระพุทธ รูปหล่อพระพุทธที่ไหนครับ ผมก็ไม่รู้ครับ ไม่ทราบที่ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับ อีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ครับไล่ดูครับ อองค์นี้ผมลืมชื่อนะเป็นพระจิรดาผมจิรดา นี่ครับพระจิรดาครับ ลืมชื่อ นี่ก็เป็นจตุคามครับเนื้อตะกัวครับ
ទឹកត្រី ទឹកបាយ
นี่ครับ
ទៅ នៅឯ បបររ
หลวงพ่อคูณ หลวงปู่ดุลครับผม
chưa cái đó
นี่ครับ
cô mà này kỳ được khôi
หลวงปู่หงครับ นี่หลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองครับผม นี่ลืมองค์นี้ครับ อ๋อหลวงปู่มหาเขตครับผมอยู่ที่ศรีสะเกษครับ
มันยังสีนะ
พระปิดตาหลวงปู่มหาเขตครับผม
គេស៊ីទេ ตีแรงเจียง
ครับสำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องขอฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครับช่อง YouTube ช้างเมืองสุรินทร์คนเล่นพระแท้ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ